เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 14 พฤศจิกายน 2566 เคาะแล้วนะคะ รองนายกภูมิธรรม เผยมติครม.ล่าสุดวันนี้ 14 พฤศจิกายนขึ้นราคาน้ำตาล 2 บาท บรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องเกษตรกรและเห็นชอบ มาตรการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ รับสูงสุด 20,000 บาทนะคะ ข่าวด่วนข่าวดีมาแล้วนะคะ 14 พฤศจิกายน 2566 เวลา 11:15 น.นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ล่าสุดว่าที่ประชุมครม.เห็นชอบเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ หรือครัวเรือนละไม่เกิน 20,000 บาท ซึ่งจะต้องหารือกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ก่อนในการดำเนินการนับตั้งแต่ครม.มีมติเป็นต้นไปนะคะซึ่งคาดว่าอย่างเร็วเป็นวันศุกร์ที่ 17 พฤศจิกายนนี้หรือวันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายนนี้และคาดว่าจะเริ่มจ่ายเงินภายในกรอบระยะเวลา 1 เดือนหลังจากนี้นายภูมิธรรมได้แจ้งเพิ่มเติมส่วนเรื่องน้ำตาลคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลได้ประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยวันนี้ครม.มีมติเคาะขึ้นราคาน้ำตาล 2 บาทส่วนอีก 2 บาทที่ขอขึ้นเพื่อใช้ในกองทุนเพื่อดูแลสิ่งแวดล้อมครม.ยังไม่อนุมัตินะคะโดยขอให้กระทรวงอุตสาหกรรม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือกันก่อนเพื่อไม่ให้เป็นภาระกับผู้บริโภคเพียงฝ่ายเดียวโดยนายภูมิธรรมย้ำว่าการแก้ปัญหาดังกล่าวเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อลดความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกรส่วนเรื่องอื่นจะปรับอย่างไรนั้นค่อยว่ากันตอนนี้ขอแก้ไขในส่วนที่ฉุกเฉินก่อนทั้งนี้ช่วงที่นายกรัฐมนตรีปฏิบัติภารกิจที่สหรัฐอเมริกาได้ฝากให้เร่งดำเนินการเรื่องที่ค้างอยู่อย่างเร่งด่วนนี่คือข่าวด่วนแจ้งข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาและพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตในช่วงบ่ายๆนะคะ อัปเดต 14 พฤศจิกายน 2566